โจรคนนี้ยังลอยนวลแล้วก็ยืนอยู่ในสังคมได้แล้วออกงานสังคมได้ แล้วก็โกงคนนั้นคนนี้ได้อะผมก็คือยอมไม่ได้จริงๆอันนี้เราไม่อยากจะเอาดีเข้าตัว
ใช่
แต่เรารู้สึกว่าต่อให้ผมออกมาต่อสู้แบบนี้แน่นอนว่าเงินผมได้คืนยากมาก มันไม่ให้แน่นอน มันก็ยอมต้องสู้ให้ถึงที่สุด แต่ถ้าเกิดว่าการที่จับมันเข้าคุกได้ แล้วก็ไม่ทำให้มันออกมาหลอกคนอื่นได้แล้วมาทำความเสียหายให้คนอื่นได้อะผมพอใจมาก
อ่ะพี่ก้องอยากจะฝากบอกอะไรกับเขาไหมที่เขาทำให้เราเจ็บช้ำขนาดเนี้ย
ใช่
บอกแล้วว่าอย่าเล่นกับกระเทย
เอออย่าทำอย่างนี้กับกระเทยอีกเพราะไม่งั้นจะ
ใช่ เพราะกระเทยไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก
อะไรนะ keyword ของเราอะไรนะ keyword ของเราคืออะไรนะไม่มีใครโอเคค่ะ
ใช่ ไม่มีใครโอเคค่ะ แล้วก็อยากจะบอกว่าอย่าเล่นกับกระเทย แล้วก็อย่าเล่นกับความซื่อสัตย์ของคน
เออ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่คนคนหนึ่ง
เสียงชนฝา
มันหวาดกลัว จนไร้ที่พึ่ง
ใช่
สู้ มันจะลุกขึ้นมาสู้สู้แบบใจขาดดิ้น เงิน 8 ล้าน
มันจะไม่มีที่ยืนในสังคม
จะทำให้เธอไม่มีที่ยืนในสังคมใช่
อ่ะคุณก้งเล่านิดนึงว่าเรารู้จักกับคนนี้ได้ยังไงเขาเข้ามา
มิจฉาชีพนี้ใช่ไหมครับผมเขาเข้ามาพร้อมกับพี่มะตูมนี่แหละครับผมแต่ว่าเขาบอกว่าเขารู้จักกับมะตูมมา2-3 ปี แล้วก็บอกผมบอกมะตูมว่ารู้จักกับผมมา2-3 ปีสนิทสนมกันแล้วเลี้ยงดูปูเสือกันมา แล้วก็พอเข้ามาปุ๊บเขาเป็นการแนะนำให้รู้จักแล้วพาไปทำธุรกิจนั่นนู่นนี่ แล้วที่สำคัญเลยพาไปที่ธนาคารแห่งหนึ่ง ลงไปดูตู้เซฟเพื่อใช่พาลงดูตู้เซฟแล้วมีการปั๊มลายนิ้วมือเพื่อแสดงถึงความรวยตัวเอง หลังจากนั้นปุ๊บเขาก็บอกว่าเขามีธุรกิจตัวหนึ่งเขาชวนผมทำธุรกิจคอลลาเจนเขาผมทำธุรกิจอยู่แล้ว ผมทำธุรกิจคอลลาเจนอยู่แล้ว แต่เขาแล้วก็ธุรกิจเมโสที่นำเข้ามาจากต่างประเทศเป็นเจ้าเดียว แล้วทีเนี้ยเขาเลยว่าขอซื้อหน่อย ขอซื้อเมโสไปขายที่ลาวพอขอซื้อเมโสไปขายที่ลาวปุ๊บอ่ะโอเค ผมก็ว่าขอทำใบสั่งซื้อทั้งหมดเลยแต่
นางเป็นเจ้าของคลินิกที่ลาวด้วย
ใช่ แล้วนางบอกว่านางเป็นเจ้าของคลินิกที่ลาว แล้วทีเนี้ยแต่สุดท้ายเขาก็ปฏิเสธไปเพราะว่าเมโสผมจะเข้ามีนามันยังไม่เข้า
มันโชคยังดีไง
ใช่โชคยังดี แล้วทีเนี้ยมันก็บอกว่าจะเอาคอลลาเจนแทน หาคืออยากมีสัมพันธ์ที่ดีกับเรา เข้ามาเพื่อจะซื้อทุกอย่างแล้วก็ขอซื้อคอลลาเจน20,000กล่อง พอ20,000กล่องขายในไทย แล้วทีเนี้ยอยู่ดีก็มาขอซื้ออีก50,000กล่องไปขายที่ลาว แล้วก็บอกว่ามีจอที่มีสื่อทีวีรายการทีวีประมาณ
สองรายการทีวี
6 ช่อง รอเราอยู่ที่ลาวเรากำลังจะดังแล้วเราจะปังไปด้วยกันอย่างเนี้ยครับผมแล้วหลังจากนั้นปุ๊บเขาก็เอารถมาไว้กับผม
ใช่
เอารถมาให้คือว่าจะให้เป็นการซื้อขาย ปอชบ็อกเซอร์เนี่ยราคามัน4-5 ล้าน 5 ล้าน
ค่ะ
มันขายให้ผมแค่2 ล้าน 5แล้วผมว่าแต่ว่าเราก็รู้สึกเรารู้สึกว่ายังไม่อยากได้นะเริ่มแรก แต่เขาบังคับยัดเยียดเพราะว่าเรามีธุรกิจร่วมกันอีกเยอะเลย ไม่ต้องกลัว
ใช่
เรื่องเงินแค่นี้เสียตังค์เขาใช้คำพูดนี้แล้วผมว่าเออเราก็รับไว้แล้วให้เอาผ่านไปอีกคันหนึ่งมูลค่าล้านหนึ่งแล้วหลังจากนั้นปุ๊บ
นาฬิกาด้วย
แล้วนาฬิกา มีนาฬิกาปาเต้อาควานอตผมน่ะเขาซื้อเขาพาพวกผมมาไปดูในโชว์ในศูนย์เลยใน
พนอ
ในช่องเลย
ช็อปเลยแล้วว่าจะมีการซื้อนะเขาซื้อมาแล้วเดี๋ยวเขาจะเอาให้อย่างเนี้ยเออเขาเลยขายให้ผม2 ล้าน5 5 2,500,000แล้วทีเนี้ยเขาบอกมาจำก่อน500,000เดี๋ยวมีเงินผู้ใดเข้ามาใช้ แล้วผมก็เราก็ไม่เอะใจเพราะเขาดูรวยมากเขาซื้อเพนท์เฮาส์ประมาณ10กว่าห้องเรียงกันเลย คือแบบ
รวยมาก
ขับรถ
รวยมาก
อ่ะ
ขับรถหรูซุปเปอร์
รวยจนพวก
ขับรถหรู
คาร์
เราแบบไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้
ไม่ซ้ำกัน
ใช่ครับผมมีลัมโบกินี่มีพาราเมล่ามีบ็อกเซอร์มีโ
เลย
คุณรู้
อ้มีทุกอย่าง
ที่สำคัญที่ก้งแบบว่าที่ก้งให้ความสนใจเขามากเพราะว่าเราก็เป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่ไงแล้วก็แบบ
อูรุตด้วย ใช่
คือทั้งคอลลาเจนของก้งเองอ่ะก็กำลังออกแล้วเนี้ยพอนางเห็นช่องทางอะค่ะ อยากอันนี้อยากจะเตือนฟลูเอนเซอร์แต่ละคนด้วยนะคะเพราะส่วนใหญ่ที่โดนก็คือเป็นฟลูเอนเซอร์ทั้งนั้นเลยแล้วก็จะเป็นคนที่ผลิตขายของออนไลน์
ใช่
นะคะคืออย่างก้งเนี่ย คอลลาเจนเนี่ยกำลังจะออก แล้วทีนี้เหมือนนางรู้นางก็เอาช่องทางเนี้ยนางบอกว่า250,000 250,000 กล่องใช่ไหมเราไปขายที่ลาว
เข้ามา ใช่ แล้ว วันนั้นเปิดตัว วันที่ 25
เปิดตัวด้วย
ธันวาเปิดตัวแล้วเขาแบบมันดังมากแล้วมันหมดภายในแป๊บเดียวแล้วทีเนี้ยเขาเลยว่าเอาอีก200,000เลยแล้วแบบ
ใช่ เราสงสัยตั้งแต่วันเปิดตัวคอลลาเจนอ่ะตัวเปิดตัวแก๊ปคอลลาเจนอ่ะ
เอาอีกล้าน เออ
นางไม่มาแต่นางสั่งเราอ่ะสองแสน
อืม 200,000
กว่ากล่องแล้วบอกว่าจะไปขายที่ลาว
แต่ผัวนางบอกขอล้านหนึ่งนะ ผัวนางบอกว่าล้านหนึ่งเออพอล้านหนึ่งแต่ผมบอกว่าไม่ได้ผมผลิตไม่ทันโรงงานมันเยอะไปมันกระทันชันชิดแล้วโรงงานก็ไปสั่งเครื่องมือเพิ่มอีก3เครื่องเพื่อมาลงทุนมาตรงนี้ให้กระทบถึงโรงงาน
ร้านเออผมบอกร้านหนึ่ง ใช่
คือหลาย ๆอย่างทำให้เราเชื่อใจ
อย่าง 250,000 อย่าง
ใช่ใช่
เรื่องเงินด้วยรถด้วยธุรกิจด้วย
250,000นี่คือเขาโอน 250,000 เนี่ยคือเขาโอนเงินมามัดจำไหมครับหรือว่าสั่งปากเปล่า
จำนวนกล่องค่ะ
เขาอะจำนวนกล่อง 200,000 แต่ว่าจำนวนเงิน30
ใช่จำนวนกล่อง
ล้านเขามีการตีเช็คให้เลยแต่ขอเช็คคืนแล้วก็เพิ่มเงินให้อีก10
ใช่
ล้านฟรี
อ่ะ
ฝั่งคุณก้งเคยได้เงินจากเขา
คือได้เห็นตัวเงินจริง
บ้างไหม
ๆไม่เคยเลย
หรือได้มาหรือผ่านไป
ไม่เคย
ไม่เคยเลยได้แค่ทองมา
ได้ กับเช็คอะกับเช็ค
รถ
ได้กับเช็คกับ 30 ล้านแค่นั้นแล้วก็ได้
30 ล้าน
เช็คเด้งด้วย
นาฬิกาได้รถ แล้วผมก็ยอมรับว่าพอผมเจอวิกฤตแบบนี้เข้าไปปุ๊บแล้วก็มันไม่รู้เรื่องเลยเราไม่รู้เรื่องเลยเราก็คือคนบ้านนอกคนหนึ่งเนาะที่เพิ่งแบบมีอยู่มีกิน
ใช่ เป็นเพิ่งมาเป็นนักธุรกิจ
แล้วทีเนี้ย รถที่เราเก็บไว้อะของโจรไหมนาฬิกาที่เราเก็บไว้
กลัวไปหมดเลย
ของอะไรแต่ว่าที่แน่ๆคือ
คือไม่ได้คิดถึงตรงนี้
ไม่ได้คิดถึงนั้นเลยคือนาฬิกาพอจับพอเรากลับมาดูอีกรอบนึงเอ้ยมันของปลอมที่ว่าของปลอมแล้วรู้เราจะทำยังไงเรารู้แล้วคือมิจฉาชีพแต่ว่าเรายังตีเนียนกับมันอยู่ไงพี่คือมันเรามาเพิ่งมาแตกหักกันวันนั้นนะ
ใช่
เราเพิ่งมาแตกหัก
เหมือนที่ในคลิปเลย
โอ้ยนางไฮโซมากนางบอกว่านางเป็นเจ้าของคลินิก20สาขาที่ลาวแล้วเราอ่ะเป็นนักธุรกิจในไทยเรากำลังทำคลินิกกันอยู่
ใช่ เออนางไฮโซมาก ที่10สาขาที่ลาว ถูก ใช่แล้วเขาไปเที่ยวแบบเนี้ยเขาก็แบบใช่
ไปเที่ยวนู่นนี่นั่นกับเซเลบต่างๆแล้วนางมาบอกก้งว่านางจะซื้อเมโซเราไปลงที่ประเทศลาว
อ่ะ
แล้ว
ใช่
คุณก้งช่วยจัดแจงนะ8
พอ
ล้านที่เราเสียไป
เสีย
อะไรบ้างอธิบาย
กับอะไรบ้าง
ค่าทอง250 บาทมันพี่ทนายช่วยบอกหน่อยนะ
ประมาณ 6 ล้านประมาณ6.2 ล้านค่าทองอะนะครับแล้วส่วนที่เหลือเนี่ยก็เป็นเรื่องของการวางมัดจำในเรื่องของรถนะครับแล้วอีกหลายๆใบเบี้ยเรียทางก็คือว่าเป็นเรื่องของการใช้เงินที่สุรุ่ยสุร่ายของเขา
อืม
ในการที่เขาเข้ามาแล้วเขาก็จะบอกว่ารู้จักดาราแล้วก็ นักธุรกิจที่ดังในการที่เขาเนี่ยเข้ามาตีสนิทเนี่ยส่วนมากเนี่ยเขาจะใช้เงินฟุ่มเฟือยมากคือขับรถหรูแต่ละคันเนี่ยไม่ซ้ำกันเลยนะครับเข้ามาเนี่ยแล้วก็เวลาพาไปกินข้าวเนี่ย
ปิดเทอร่า ใช่
ปิดร้านเนี่ยครับคือประมาณ 500,000 บาทจ้างนักร้องดังมาแล้วเข้ามาคุยกันนะครับ
ปิดร้านเลี้ยงเลย 500,000 600,000
จริงๆคุณก้งได้ติดต่อคุณมะตูมไหมครับว่าเขารู้เขาเป็นมิจฉาชีพหรือว่าก่อนหน้านี้ที่เขาติดต่อว่าเขา
เพราะฉะนั้น
อ๋อคุยกับทนายเลยเริ่มแรกคุยกับทนายบอกว่าจะขอจะเอายังไงดี
คือจริงๆเบื้องต้นเราต้องหาคืออย่างนี้เขามีของมะตูมนะครับมันมีเรื่องว่า มีการแอบอ้างมะตูมบ่อยมาก
อ้างชื่อพี่
ใช
พอ่อ้างเนี่ยเราก็คิดว่ามันเป็นเหมือนเครือข่ายคล้ายๆเหมือน
ใช่
คล้ายๆ Forex ครับพิงกี้ก็มีเกี่ยวข้องด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เบื้องต้นผมก็มีการตรวจสอบว่าคนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเต็นท์รถก็ดีรถเช่ารถหรูหรือว่าแม้กระทั่งดาราหรือนักธุรกิจที่เขามีการแอบอ้างรวมถึงการซื้อทองเนี่ย250 ล้านเนี่ยเขาอ้างถึงของนายกสมาคมค้าทองซึ่งเราก็คิดว่าทั้งหมดเนี้ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะเป็นขบวนการเดียวกันหรือไม่ก็มีการตรวจสอบเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยได้มีการประสานกับทางเลขาของทาง มะตูมนะครับนะฮะคราวนี้พอเวลาเราประสานกันเนี่ย เรามาคุยกันพอคุยกันเนี่ยมะตูมเจอเหมือนเรา
ใช่
มะตูมก็รู้สึกว่าทางก้งเนี่ย
ก็เป็นมิจฉาชีพก้งก็เป็นมิจฉาชีพต่างคนต่างฝ่ายต่างคิดว่าเป็น
หลอกเขาเหมือนกันเป็นมิตรเหมือนกัน
ต่างกลัวกลัว
มิจฉาชีพต่างกลัว
กลัวกันเอง
กันเอง
ใช่จุด
ใช่
ใช่ครับผมจุดที่ผมเพราะว่าผมจะไม่ฟ้องนะเริ่มแรกผมว่าจะไม่ฟ้องผมจะอยู่เงียบๆของผมไปเพราะว่าแต่ว่ามันมีเรื่องเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องมันมีข้อความของเลขาที่พูดถึงเรื่องการข่มขู่อารมณ์เหมือนกับว่า จะเรียกว่าข่มขู่ได้ไหมที่เขาบอกเขาเคยฆ่าคนมาก่อน
ก็มีหลักฐานการแชทอยู่
เขาคือแบบนี้ มีหลักฐานการแชทอยู่ว่าเขาเคยฆ่าคนมาก่อนแล้วเราเลยหวาดกลัว
ใช่
เขาพาทีมเขาพาหุ้นส่วนผมอะไปเจอกับนายกสมาคมผู้ค้าทองไปศูนย์ราชการจอดรถ
มาบ้าน
VIP ไป สำนักงานธนาคารแห่งหนึ่งแล้วก็แบบพนักงานกราบการทุกคนเหมือน
ธนาคารแห่งหนึ่ง สีม่วง
ใช
เขาคือคน VIP คนแล้วไปโรงแรมแห่งหนึ่งอันนี้ยังไม่พูดไปโรงแรมแห่งหนึ่ง
่ ไม่ต้องพูดชื่อโรงแรมละกันเอาเป็นว่าไปโรงแรมหรู
ใช่แล้วเขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าของโรงแรมนั้นเออเขาเป็นเจ้าของโรงแรมเป็นเจ้าของที่ดินโรงแรมนั้นเป็นหุ้นส่วน
เออ
แล้วเขามีเป็นผู้ถือหุ้นประมาณ 600
คือมันรวยมากอ่ะ
แบบเยอะมากเป็นพันพันล้านแล้วมีเบอร์โทรของธนาคารแห่งนั้นจะโทรเข้าหาบ่อยๆโทรเข้าหาเรื่อย
พูดหลักร้อย ซึ่งจริงๆแล้วไอ้เรื่องของเบอร์ธนาคารเนี่ยมันจะมีเบอร์02แล้วก็มีเลข 777หรืออะไรก็ตามเนี่ยมันเขาเป็นการเซตมาอันนี้ผมได้คุยกับทางผู้เสียหายเขาบอกว่าเนี่ยมีการโทรเข้ามาเนี่ยซึ่งการตั้งค่าเบอร์02เนี่ยผู้เสียหายได้มีการมาแจ้งผมมาว่ามีการตั้งชื่อ02แล้วเว้นวรรคแล้วก็มีเลข777แล้วมีให้บุคคลอื่นเนี่ยโทรเข้ามาแล้วมีการคุยว่าเงินในธนาคารเนี่ยกำลังจะอนุมัติผู้เสียหายได้ฟังก็เชื่อ
ๆอืม เออ
นั่นหมายความว่าทนายเชื่อว่ามีเป็นขบวนการไม่ได้เพียงคนเดียว
นะครับเบื้องต้น คือเป็นกระบวนการ
เป็น
แน่นอน
คือจริงๆเป็นกระบวนการเพราะว่ายกตัวอย่างนะครับว่ามันมีอย่างหนึ่งที่ผมได้อายัดไว้ก็คือว่าเป็นกุญแจตู้เซฟธนาคารแห่งหนึ่งซึ่งณขณะนั้นเนี่ยคุณก้งเนี่ยเขาให้เอาตู้เซฟเข้ามาเขาพาไปที่ธนาคารแล้วก็พาลงไปชั้นใต้ดินตู้เซฟเนี่ยเขาบอกว่ามีเงินอยู่ประมาณ1,000
ขบวนการ
บาท
พันมีทอง
มีทองนะฮะมีทองประมาณ 1,000 บาทซึ่ง1,000
ทองพันบาท
บาทเนี้ยก้งถือไว้เลย
ใช่ให้ถือกุญแจไว้
พอถือไว้แล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเงินที่ก้งลงมาประมาณ6ล้านกว่าบาท 250 บาทนะครับทองที่ลงไว้เนี่ย
อืม
รวมเป็นเงินประมาณ6 6 6 6 6 ล้านกว่าบาทนะครับเงินทั้งหมดเนี่ยก้งถือไว้เลยถ้าไม่ได้มาขายเอากุญแจไปเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนสุดท้ายเนี่ยพอเราไม่ได้เราจะไปขายกุญแจแต่รหัสไม่ได้ไม่มี
ใช่ ใช่ ใช่ไม่มี
ไม่สามารถทำได้ผมถึงได้มีการแจ้งความฉ้อโกงแล้วก็มีการอายัดตรงนี้ไว้ก่อน
ใน
แต่
ในช่วงอายัดเป็นช่วงแบบวินาทีแบบชั่วโมงต่อชั่วโมงเลยครับเพราะว่า ทนายก็วิ่งอายัดผมก็ทนายก็วิ่งอายัดเขาก็วิ่งขอกุญแจใหม่
เขาก็วิ่งไปขอเปลี่ยน
ขอเปลี่ยนกุญแจใหม่
กับธนาคารซึ่ง มันเชื่อเฉือนกันมากเพราะว่าช่วงที่ก้งโดนแบบประมาณสิ้นปีคือประมาณ30 ธันวาก้งไม่ได้ไปปีใหม่เลย
ไม่ได้ไปเลยร้องไห้ใช่
คือร้องไห้เหมือนจะฆ่าตัวตายคือเสียงไม่ใช่แบบนี้
ใช่
จาก
หายไป
ไม่สู้
ทางที่เวฟ
ประมาณ1 อาทิตย์
ใช่คือ
แนะนำมาก็คือว่า
ใช่เราไม่สู้เลยวันนั้นเราแย่มากแล้วก้งก็เลยแบบว่าแล้วก็คือปรึกษาใครก็ไม่ได้แล้วปรึกษา
อืม
ทนายทนายก็บอกว่าให้เอารถไปคืนหลายที่บอกให้เอารถไปคืนเพราะว่าเดี๋ยวเขารับไปรับของโจรแต่พอได้คุยกับทนายเบียร์ทนายบอกว่าเอาไว้ก่อนมีอะไรบ้างเอาไว้ก่อนมาไว้ที่พี่เดี๋ยวพี่จะยึดได้หมดทุกอย่างแล้วก็เราดำเนินคดีให้ถึงที่สุดต่อให้มาเอาของคนอื่นมาเราก็จะทำเป็นการยักยอกเราก็คือเราเป็นผู้บริสุทธิ์ย้ำว่าเราคือผู้บริสุทธิ์นี่คือพลังที่ส่งมาให้ก็เราก็บอกว่าเราต้องทำแบบนี้
ใช่ ใช่
แล้วพอไปบอกมาตูมแล้วแบบให้มาช่วยวางแผนกันอะไรยัง
จริงๆคิดว่า
บอก
ไงคะ
พี่มะตูมแล้วก็คือนั่งคุยกันเลยทั้งสามคนพวกเราทั้งหมดก็นั่งคุยกันว่าเอายังไงกันดีพี่มะตูมเราว่างั้นแบบนี้ดีกว่า
ใช่ นั่งคุยกันในห้องครัวของร้านอาหารมะตูม
ใช่ใช่แล้วมะตูมก็บอกว่าไปเจอกันที่ร้านโนเนียนะเดี๋ยวปิดร้าน
ก่อนที่
ใช
แล้วก็
จะมีการวาง่แผนเนี่ยเรามาคุยกันประมาณ3รอบ
อืม
ซึ่งเรามีการตั้งกลุ่มไลน์กันมีการแชทมีการส่งหลักฐานมาโป๊ะแตกว่าแต่ละคนเนี่ยมีการถูกแอบอ้างต่างคนต่างไม่ไว้วางใจกันซึ่งเรามาคุยกันแล้วเนี่ย สรุปคือคุณมิจฉาชีพจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนั้นเลยก็คือว่ามาตูมก็คือว่า
ใช่
มาตูมดีมาก
มะตูมดีมาก
น่ารักมากก็คือว่า
ใช่
น่ารักมาก
ใช้พื้นที่ในร้านของตัวเองเนี่ย
ยอมปิดร้านตัวเองให้เราเลย
คื อปิดร้านแล้วก็คือเซตเรื่องขึ้นมาแล้วบังเอิญเนี่ย
ก็ยิ่งมั่นใจเรื่องกำไร EM
จริงๆแล้วเรื่องนี้คือว่าเรามีการเซตระบบทั้งหมดให้มันถูกต้องตามกฎหมายก็คือว่าเบื้องต้นเนี่ยพอเราได้มีการแจ้งความไปแล้วเนี่ยเราทราบว่าเขามีหมายจับเขามีประมาณ9หมายจับแต่ว่าเขาถอนทุกหมายจับเหลือหมายจับเดียวอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษสน.แห่งหนึ่งแล้วก็ไม่อ้าง
ใช่
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมีหมายจับเนี่ยเรามีการเซตระบบก็คือว่าเราไปแจ้งทางสน.บางซื่อซึ่งตำรวจน่ารักมากตำรวจให้ความร่วมมืออย่างดีและให้ความเป็นกลางเราก็ไปแจ้งว่าบุคคลคนนี้มีหมายจับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาได้เข้ามาในร้านโดยการจัดเซตของมะตูมและก็ทางโก้งและก็ทางทีมงานทั้งหมดพอเขาเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็ได้มีการบอกตำรวจให้เข้ามาจับระหว่างที่จะเข้ามาจับเนี่ยก็เป็นคลิปตามภาพ
ใช่ต้อง
นะครับ
คืออันนั้นก็คือเป็นการกระทำการโดยถูกกฎหมายใช่ไหม
ขอบคุณ ถูก
ถูกกฎหมายทุกขั้นตอนนะครับเพราะว่าเราจะเซฟว่าหมายจับที่หมายจับได้มาเนี่ยแต่ ต้องบอกก่อนว่าของก้งเนี่ย เป็นหมายจับในคดีอื่นของเราเนี่ยเราฟ้องที่สน.อื่นแต่ระหว่างทางเนี่ยเราต้องทำในกระบวนการที่มันต้องกระชับแล้วก็ต้องชัดเจนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องถูกต้องตามกฎหมายผมก็เลยได้หมายจับมาแล้วเนี่ยเป็นของที่อื่นด้วยผู้เสียหายรายอื่นแต่เราต้องบอกว่าก้งเราต้องแลกกันนะเพราะว่ามันเป็นหมายจับของคนอื่นไม่ใช่เรื่องของเราเรื่องของเราเนี่ยเพิ่งออกหมายเรียกครั้งแรกไปเองการจับมาเนี่ยเราตำรวจพื้นที่สน.บางซื่อเนี่ยก็น่ารักจับมาแล้วเขาต้องส่งสน.พื้นที่ที่มีมูลคดีเกิดขึ้นที่เขาไปทำความกระทำความผิดนะฮะที่ก็คือที่จังหวัดศรีสะเกษ
ก็ไม่ใช่มาจาก แรก ใช่
ทนายครับทนายรู้สึกไงหลายคนมองว่ามัน กระทำการเกินกว่าเหตุไหมมีการเอาน้ำเทมีการหมิ่นประมาทถ่ายเป็น
เกินกว่าเหตุ เออ
อ๋อ
คลิปอาจารย์เนี่ยตรงนี้มันผิดข้อกฎหมายไหมครับทนาย
จริงๆเรื่องนี้มันเป็นเรื่องการตกลงกันนะฮะจะบอกว่าเป็นการดูหมิ่นหรือว่าเป็นดูหมิ่นซึ่งหน้าหรือว่าเป็นการหมิ่นประมาทหรือว่าเป็นการเหยียดหยามอะไรก็ตามเนี่ยมันเป็นการเซตระบบซึ่งเป็นการบุคคลสองคนเนี่ยเขามีการตกลงกันคือเขามีการจัดเรื่องมาไม่ได้หมายความว่าเราจัดเรื่องแล้วเราเข้าไปรุมเขา
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็คือว่ามีเรื่องว่าระหว่างทางเนี่ยตามคลิปมันมีอยู่แค่นั้นแต่เรื่องจริงๆคือ มิจฉาชีพเนี่ยนะเขาได้มีการติดต่อก้งมาตลอดติดต่อเพื่อให้เข้ามาหาก้งบอกว่าโอเคอยากเจอไหมประโยคแรกเราจะเห็นว่าคลิปแรกที่บอกว่ามาเจอเนี่ยนัดมาเจอใช่ไหม
อืม
ซึ่งเวลามาเจอกันแล้วเนี่ยการที่ก้งเนี่ยเข้าไปทำเนี่ยมันเป็นด้วยอารมณ์ของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าเกินไหมมันไม่เกินหรอกเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยการที่เราไปเปิดเจอกำไร EM เนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรที่แบบว่าคุณจะมาทำธุรกิจกับเราหลอกเงินเราไปมันเป็นเรื่องของโมโห
ใช่
ในการที่โมโหของคนคนหนึ่งเนี่ยเขาทำณขนาดนั้นเนี่ยคือ เราพยายามบอกเลยว่าก้งต้องไม่แตะตัว
อืม
ต้องไม่ทำร้ายร่างกายไม่มีอะไรเกิดขึ้นแค่ตอนนั้นผมว่ามันไม่ได้เกินเลยไปมันเป็นแค่เรื่องว่ามันเป็นเรื่อง คนสองคนทะเลาะกันแล้วมันมีการ วิวาทะกันเท่านั้น
แล้ววัน
แล้วผมอยาก
มองว่าเป็นการกักขังหน่วงเหนี่ยวอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
นี้เชื่อว่าแล้ว
ผมอยากถาม
เพราะว่าเออ
จริงๆผมอยากถามสังคมกลับคืนเลยนะว่า เงินที่เขาโกงผมไป8 ล้านเนี่ยแล้วผู้เสียหายที่ผมทำเรื่องนี้ขึ้นมาผมเอาตัวเองมาเสี่ยงตัวเองมาสู้แบบเนี้ยแล้วให้มันเป็นเรื่องดังคนจะตาหน้าหรือจะด่าผมก็ตามเนี่ยเพื่อตีแผ่เรื่องราวเหล่านี้ออกมาแล้วมีผู้เสียหายที่ผุดขึ้นมาภายในคืนนั้นอีกประมาณ100
อืม
กว่าล้านน่ะ
โดนไป100 ล้าน
การที่ปิดประตูหรือว่าจะใช้คำว่าปิดประตูตีแมวก็พูดไปได้หมดกักขังหน่วงเหนี่ยวขึ้นมาเพื่อ เอาตรงให้คนคนนี้เป็นที่ประจักษ์ว่านี่คือมิจฉาชีพ มันร้ายแรงไปหรือเปล่า
คืออย่างนี้
แล้วเงิน 8 ล้านที่ผมจนกว่าจะหาไปได้ มันสูญเสียไปมัน
เขาจะบอกว่าเป็น
อะไรร้ายแรงกว่ากัน
เรื่องที่กักขังหน่วงเหนี่ยวเนี่ยต้องบอกก่อนข้อกฎหมายเนี่ยคือว่าต้องกักขังโดยปราศจากอิสรภาพ
ค่ะ
อืม
แต่เขาเนี่ยเขามาถึงเนี่ยที่ร้านแล้วการกักขังคือไม่มีใครกักขัง
ค่ะ
คลิปที่มะตูมออกมาคือดักเขา
อืม
ตำรวจอยู่ด้านหลังเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาสามารถเดินได้
ที่มันเริ่มรุนแรงอ่ะเขาทำท่าเหมือนจะหนี
เขาสามารถเดินแต่ว่าที่เรากันเขาไว้หรือคุยกันไว้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเป็นการกันแล้วคุยว่าเอายังไงรถสองคันที่ได้มาจริงๆแล้วมันเป็นรถของคุณหรือเปล่าซึ่งจริงๆแล้วพอเรารู้ว่ารถที่ได้มาเนี่ยเขา
ใช่ ใช่ ใช่
อืม
บอกว่าเอามาฝากไว้เป็นประกันในเรื่องของการ ลงทุนทอง
อืม
สุดท้ายเขารับมาว่า รถสองคันนี้เป็นรถเช่า
เอา
และเช่ารายวันด้วย
ใช่
ใช่
เช่าวัน
หลายวัน
โดน
ละประมาณ 40,000
ใช่แล้วก็ผู้เสียหายก็เกิดขึ้นภายในวันนั้นอีกด้วยหนึ่งคน
ซึ่งการเสียสละของก้งและมะตูมเนี่ยซึ่งและทีมงานเนี่ย แม้จะเขาโดนสังคมเนี่ย ตาหน้าว่าโอเคมีการจัดฉากซึ่งมาแต่ว่าณขนาดเนี้ยโดยแค่ข้ามคืน
ครับ
ผู้เสียหายติดต่อมาไม่ว่าจะทางก้งนะครับทางคลินิกของคุณเวฟแล้วก็ทางผมตัวเองส่วนตัวเนี่ยติดต่อมาเป็นประมาณ20กว่าผู้เสียหายลักษณะในการหลอกล่อหรือหลอกลวงฉ้อฉลใช้อุบายเนี่ยเหมือนกันคล้ายกันไม่ว่าจะเป็นการ
การแบบการ
ทอง
การทองอองทองหรือว่าหวยลอตเตอรี่หรือว่าหน้ากากอนามัยที่เป็นคดีมาหลายปีแล้วไม่มีความคืบหน้า
ถุงมือด้วย
ถุงมือด้วยเขาเป็นคดีมา2-3 ปีไม่มีความคืบหน้าแล้วโจรคนนี้ยังลอยนวลแล้วก็ยืนอยู่ในสังคมได้แล้วออกงานสังคมได้แล้วก็โกงคนนั้นคนนี้ได้อะผมก็คือยอมไม่ได้จริงๆอันนี้เราไม่อยากจะเอาดีเข้าตัวแต่เรารู้สึกว่าต่อให้ผมออกมาต่อสู้แบบนี้แน่นอนว่าเงินผมได้คืนยากมากมันไม่ให้แน่นอนมันก็ยอมต้องสู้ให้ถึงที่สุดแต่ถ้าเกิดว่าการที่จับมันเข้าคุกได้แล้วก็ไม่ทำให้มันออกมาหลอกคนอื่นได้แล้วมาทำความเสียหายให้คนอื่นได้อะผมพอใจมากแล้ววันนี้ผมมาที่สำนักข่าวแล้วมีผู้เสียหายวิ่งเข้ามากอดขอบคุณมากนะครับคุณก้งขอบคุณมากนะพี่มะตูมขอบคุณ
ใช่ ใช่ ค่ามากกว่าเงิน8 ล้านอีก
ขอบคุณทุก พี่ใบขอบคุณทนายทุกคนขอบคุณทุกคนที่ช่วยมันมีค่ามากเพราะเราคือแสงสว่างให้กับคนที่มืดมิด
เขาใช้คำว่าฟ้าเปิด
ใช่ฟ้าเปิดแล้วเขาบอกว่าเขาจะสู้ไปถึงที่สุดแล้วมี
ใช่
เรากำลังจะไปที่ DSI กัน
ค่ะ
และอย่างตอนนี้ผู้เสียหายคือมีการรวบรวมได้มากน้อยแค่ไหนล่ะ
เราจะไป DSI ตอนนี้มีเข้ามาแล้วก็ปฏิเสธไป 2คนที่ไม่มาเพราะว่า
20 กว่าคน 20กว่าราย
20กว่ารายเพราะตอนนี้เขาโดนจับอยู่แต่เขาใช้โทรศัพท์มือถือเพื่อโทรเคลียร์กับคดีเล็กๆว่าไม่อยากให้มา2
คือณตอนนี้ใน
ใช่เพราะเรารวมกัน
ไม่ใช่อะไรเล็กแต่
คดีอื่นเนี่ยที่เรา
เยอะ
ใช่
ออกหมายจับมาเนี่ยมีการส่งตัวไปที่จังหวัดศรีสะเกษสน.พื้นที่เพราะฉะนั้นเนี่ยการจับณตอนนี้เขายังไม่ได้รับการประกันเพราะว่าผู้กำกับเนี่ยก็ให้ความร่วมมืออย่างดีผู้กำกับมีการคัดค้านการประกันตัวณตอนนี้ส่งตัวไปที่เรือนจำนะครับก็คือเรือนจำของศาลเป็นการฝากขังอยู่ นะแต่ระหว่างนี้เขาก็ใช้โทรศัพท์ได้นะ
ใช่
อ่ะสุดท้ายแล้วอยากจะถามว่าคิดว่าเขาทำคนเดียวหรือเป็นกระบวนการครับ
แล้ว กระบวนการครับ
กระบวนการ
กระบวนการทำเป็นกระบวนการเลยว่าได้แล้วทุกอย่างมันเหมือนถูกเซตถูกจัดขึ้นมาเพื่อหลอกแล้วก็มีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็มีการแอบอ้างผู้หลักผู้ใหญ่ แอบอ้างผู้หลักผู้ใหญ่ทำให้ผู้คนหวาดกลัวพี่เชื่อไหมว่าคนที่มาฟ้องคนที่มาวันนี้คิดจะฆ่าตัวตายเกือบ 50% เพราะว่าเขามันคือเงินก้อนสุดท้ายของเขาของผมอาจจะไม่ใช่ก้อนสุดท้ายผมสามารถหาใหม่ได้แต่ว่าคนที่เป็นก้อนสุดท้ายล่ะเขาเกือบฆ่าตัวตายนี่มันคือกระบวนการการฉ้อโกงแบบ
ครับ
ถ้าไม่ผมไม่เปิดมันก็จะไม่รู้ว่ามันใหญ่ขนาดนี้
เราจะขุดรากถอนโคนเนาะ
เอาแค่
ขุดครับผมให้ถึงที่สุดขุดต่อ
ขุดต่อ
คาดหวังว่าจะได้เงินคืนไหม
ไม่คาดแล้วครับผมสิ่งที่ผมได้มีค่ามากกว่าเงินแล้วตอนนี้เพราะว่า
ไม่คาดมาสักพักแล้วค่ะ
มันทำให้สังคมได้รับรู้แล้วว่ามันมีกลสรุบายมีมิจฉาชีพแบบนี้มีกลสรุบายแบบนี้
<laughs> มีแบบนี้อยู่
ผมอยากเอาเงิน8 ล้านที่ผมเสียไปเป็นเหมือนการซื้อหนังสือเล่มหนึ่งให้กับประชาชนคนไทยทุกคนได้อ่านถึงไหมครับในหัวตอนนี้คิดอยู่เสมอว่าเงินที่8 ล้านที่เราหามามันมาจากไหนมันมาจากการนั่งไลฟ์สดขายของ
ใช่
เช้ายันเย็นเช้ายันเย็นทุกวันแล้วก็ พ่อกับแม่ก็ไลฟ์ด้วยแล้วก็น้องสาวก็ไลฟ์ด้วยพี่
คือ
อืม
มันเหนื่อยมากจนกว่ามันจะได้มาขนาดนี้ แล้ว ก็ไม่อยากดราม่าแต่ว่าเราผ่านจุดนั้นมาได้เราอ่อนแอมาก
อืม
แล้วมันผมเห็นหน้าคนที่มาวันนี้แล้วเขาอ่อนแอเหมือนที่ผมอ่อนแอ
อืม
แล้วเขาไม่มีที่พึ่งเหมือนที่ผมมีแต่ผมอะมีทั้ง แม่เวฟมีทั้งพี่เบียร์มีทั้งมะตูมมีทั้ง มีพี่สำนักข่าวที่ช่วยมีคนรอบข้างที่ช่วยตอนนี้
คนรอบข้างอีกเยอะ
ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ผมอยากให้คดีนี้เป็นคดีที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมทำได้ แล้วผมอยากให้แบบ สังคมรับรู้ว่ามันมีการโกงแบบนี้ อย่าตาหน้าว่าเราโง่ครับ เพราะว่าคนที่เขามาหลอกเรา กับคนที่ถูกหลอก
อืม
มันต่างกันเราจริงใจกับทุกอย่าง เราซื่อสัตย์กับทุกอย่าง แต่คนที่เข้ามาหาเราเขาไม่ได้จริงใจกับเราทุกคน
อืม
ฝากเตือนภัยด้วยนะครับผมอยากให้เคสนี้เป็นเคสศึกษา และอยากให้ทุกคนจดจำแล้วฝังไว้ลึกๆว่า
เป็นบท
ไม่มีอะไรได้มาง่าย ๆ แล้วก็ไม่มีใครที่หวังดีเท่ากับตัวเราเอง
ใช่
อ่ะพี่ก้งอยากจะฝากบอกอะไรกับเขาไหมที่เขาทำให้เราเจ็บช้ำขนาดเนี้ย
ใช่
บอกแล้วว่าอย่าเล่นกับกระเทย
เอออย่าทำอย่างนี้กับกระเทยอีกเพราะไม่งั้นจะ
ใช่ เพราะกระเทยไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก
อะไรนะ keyword ของเราอะไรนะ keyword ของเราคืออะไรนะไม่มีใครโอเคค่ะ
นะ ไม่มีใครโอเคค่ะ แล้วก็อยากจะบอกว่าอย่าเล่นกับกระเทย แล้วก็อย่าเล่นกับความซื่อสัตย์ของคน
เออ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่คนคนหนึ่ง
อย่างชนฝา
มันหวาดกลัว จนไร้ที่พึ่ง
ใช่
สู้ มันจะลุกขึ้นมาสู้สู้แบบใจขาดดิ้น เงิน 8 ล้าน
มันจะไม่มีที่ยืนในสังคม
จะทำให้เธอไม่มีที่ยืนในสังคม
ฉันว่าเขาดูอยู่แหละ
แล้วก็ฝากถึงผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับว่าผมอยากให้คดีนี้เป็นคดีศึกษา แล้วก็อยากให้ ทุกคนทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโปรดช่วยด้วย
อืม
เพราะมีผู้เสียหาย อย่าปกป้องมิจฉาชีพ
สงสาร
หรืออย่าปกป้องโจร
ใช่
เพราะเหยื่อคือผู้ถูกกระทำ สังคมเราจะน่าอยู่ ถ้ากฎหมายคุ้มครองเหยื่อให้มากกว่าคุ้มครองมิจฉาชีพ